สวัสดีค่ะ สบายดี วันนี้ก็มาพบกับเจนแล้วนะคะ อยู่กับช่อง Mok Warunphat นะคะ เช่นเก่าเช่นเคย วันนี้เจนจะมาตอบคำถาม Q and A จากคุณอานะคะ ว่าแบบเพราะว่าก็รู้ๆกันอยู่เจนอะรู้ รู้อยู่กับใจว่า <laughs> คำถามจากคุณอามันต้องแบบ คือ <laughs> ด้วยความด้วยคุณอาเป็นนักข่าว เคยเป็นนักข่าวมาก่อน มันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบยาก แต่ละคำที่ถามมานี่โหแบบ อ่าคำถามที่เคยเจอมาหรือว่า บัญบัญชีที่เคยเรียนมา drop ไปเลยค่ะ <laughs> ถือว่า drop ไปเลย เดี๋ยวมาเรามาดูกันนะคะว่าคุณอาจะถามอะไรเจนวันนี้คำถามแบบยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน เจนก็ไม่รู้ว่าจะตอบได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
เอามาคำถามแรกนะ ถามว่า ถ้าไม่ได้มาเรียนต่อที่ประเทศไทย ชีวิตของเจนนี่ที่ลาวอ่ะจะเป็นแบบไหนหรือเรา plan ไว้ยังไง
อ๋อเหรอคะ ถ้าเจนไม่ได้มาเรียนต่อที่ไทยใช่ไหมคะ ถ้าเจนไม่ได้มาเรียนต่อที่ไทยเจนก็คือแผนชีวิตไว้ว่าถ้าจบม เจ็ด ใช่ไหมคะ จบม เจ็ด ก็จะคุยกับแม่อยู่ว่าอยากอยากจะเรียนต่อ อยากจะเรียนต่อที่ลาว แล้วก็คือแบบคิดไว้สองที่ก็คือลาวกับเวียดนามนะคะ อยากจะเรียนต่อแล้วก็คือถามคุณแม่แล้วว่า เอ่ออยากจะเรียนต่อที่ลาวได้ไหมแบบสายที่ตัวเองชอบ คือตอนนั้นอะอยากเอ่อเป็นสาวแบงค์ใช่ไหมคะสาวธนาคาร ก็เลยแบบว่าถามคุณแม่ว่าแบบอยากจะเรียนต่อได้ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วแม่ก็แบบว่าคือด้วยความที่ เอ่อต้นทุนเราต้นทุนชีวิตเราก็ไม่เยอะเดี๋ยวแม่ทำงานคนเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็แม่บอกว่าแบบมัน มันเสียตังค์เยอะไหมอย่างเงี้ยแม่ก็แบบคำถามแรกคือแบบมันเสียตังค์เยอะไหมแล้วเจนก็รู้สึกว่าแบบเออโอเคแบบแม่ก็หาตังค์คนเดียวแล้วก็อ่ะ ไม่เป็นไรแบบตัดสินใจว่าเออแม่น่าจะส่งไม่ไหวก็เลยอ่ะตัดสินใจว่าไม่เป็นไรให้ให้แม่ตัดสินใจว่า จะให้เรียนหรือไม่ให้เรียนก็พอดีแบบว่าเออแม่บอกว่าให้ลงมาทำงานลงมาทำงานก่อนดูไหมอะไรแบบนี้ก็เลยอ่ะเป็นตัดสินใจจบม เจ็ด ก็เลยลงมาทำงานกับคุณแม่นะคะ ตัดสินใจว่าจะลงมาทำงานตอนแรกๆที่จะมาไทยที่จะมาที่มาที่ประเทศไทยเลย ก็คือมาทำงานกับคุณแม่หลังจากจบม เจ็ด แล้ว แต่พอไปไปมาๆก็คือได้มาเรียนนะคะ มาอยู่กับคุณอาแล้วก็ได้มาเรียนมหาลัยที่ประเทศไทย ซึ่งเจนก็ไม่คิดเลยเหมือนกันนะคะอ่ะคำถามต่อไปเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้
ถ้าถามความคิดของเจนนี่ตอนนี้นะวางเป้าหมายชีวิตตัวเองไว้อย่างไร
เป้าหมายชีวิตเหรอ สำหรับตอนนี้นะคะ เป้าหมายของชีวิตก็คือหนึ่งก็คืออยากจะเรียนให้จบนะคะ เรียนให้จบแล้วก็หางานทำหางานทำดีๆ แล้วก็ อยากจะทำงาน ให้มีรายได้เยอะๆค่ะ เพื่อจะ ให้แม่ support ครอบครัว คือแบบครอบครัวของเจนเป็นครอบครัวที่ ค่อนข้างที่จะใหญ่เนาะแบบหลายคนคือแบบเจนมีแม่ที่ที่ลาวด้วยที่เลี้ยงเจนมาใช่ไหม แล้วก็มีแม่ที่ พ่อแม่ที่ไทยด้วยอะไรประมาณนี้คือไม่ใช่ว่าพ่อแม่ที่ไทยนะแม่เจนอะเป็นคนลาวแต่ว่ามาอยู่ไทยนะปัจจุบันนี้นะคะแล้วก็คือเจนอะมีพ่อแม่อยู่ประมาณสี่คนนะตอนนี้ พ่อแม่ที่ลาวแล้วก็ที่ไทยพอดีเป็นสี่คนนะตอนนี้คือเจนแบบแบบว่าอยากจะหาตังค์แล้วก็เพื่อจะ support แม่ไม่อยากให้แม่ทำงานแล้วไม่อยากจะไม่อยากให้แม่เหนื่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็อยากจะแบบมีงานดีๆทำมีเงินเดือนเยอะๆอะไรประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ
ถ้าเราประสบความสำเร็จในชีวิตมีเงินมากมายแล้วอยากจะทำอะไรบ้าง
อืมถ้าจะ ถ้าประสบความสำเร็จในชีวิตใช่ไหมคะอยากจะทำอะไรหนึ่งเลยก็คือ อยากจะ อ่ามีตังค์ส่วนหนึ่งให้แม่ ให้ทุกอย่างในสิ่งที่แม่อยากจะได้ ให้ทุกอย่างแบบ support ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบคือ <laughs> นี่แหละไม่ว่าจะเป็นแบบคือตอนนี้เจนอะเจนกับแม่เจนอะยังยังไม่มีบ้านนะคะยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเองและคือเจนอะอยากจะจะสร้างบ้านให้แม่แล้วก็อ่า สักวันหนึ่งถ้าแม่เหนื่อยก็ให้แม่กลับไปอยู่ที่ลาวอะไรประมาณนี้ค่ะให้กลับไปอยู่บ้านตัวเอง <laughs> ค่ะก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะแบบ <laughs> พูดไป โอเค ถ้าประสบถ้าประสบความสำเร็จก็จะ ให้แม่นะคะให้แม่ส่วนหนึ่งแล้วก็ ถ้าแบบร่ำรวยแบบ รวยเยอะๆอะไรประมาณนี้แบบมีเงินเยอะๆอะไรประมาณนี้หลังจากที่ช่วยครอบครัวตัวเองแล้วก็จะ ช่วยสังคมในสิ่งที่แบบอ่ะคนคนยังแบบยังไม่มีบ้านยังไม่มีที่อยู่อะไรประมาณนี้ค่ะสิ่งไหนที่เราช่วยได้เราก็อยากจะช่วยในส่วนนั้นในส่วนนั้นบ้างค่ะค่ะ
มาคำถามที่สี่แล้วกัน
ค่ะ
ความรู้สึกครั้งแรกที่เจนนี่ได้มาเห็นประเทศไทย
อืมค่ะความรู้สึกครั้งแรกที่เจนได้มาเห็นประเทศไทยใช่ไหมคะ ก็คือเหมือน เอ่อได้มาเห็นประเทศไทยครั้งแรกตอนที่ อ่ามาที่บ้านของพ่อนะคะครั้งแรกเลยที่เจนมาเห็นก็คือมาที่บ้านของพ่อตอนนั้นก็ที่บ้านห้องแซงก็ยังแบบว่า ก็ก็ก็แบบว่าน่าจะเป็นประมาณเทียบกับอ่า สุวรรณเขตสวรรณเขตของลาวก็จะแบบเทียบกับความเจริญก็จะจะเท่าๆกันนะคะแต่ว่าบ้านของเจนอ่ะเป็นบ้านที่ไม่ได้เจริญห่างห่างไกลแบบว่าไกลความเจริญค่อนข้างมากนะคะมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่เจนอยู่ค่ะ ซึ่งซึ่งเจนตอนเจนที่มาเห็นคือครั้งแรกที่ได้มาเข้ามาอยู่กรุงเทพนะคะเข้ามาอยู่กรุงเทพมามาอยู่กับแม่ที่สมุทรสาคร ที่กระทุ่มแบนเจนก็คิดว่าโอ้ยนี่หรอประเทศไทย <laughs> โหนี่หรอประเทศไทยคือแบบก็ก็เห็นแบบตึกเห็นรถลาแบบวิ่งเยอะมากอะไรประมาณนี้เราก็รู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจที่ได้มาเห็นคือแบบเห็นแต่ในทีวีเวลาเราดูหนังดูละครอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือแบบ คือเอ่อได้เห็นอย่างนั้นแล้วมาเห็นตัวจริงก็รู้สึกว่าอ๋อแบบ เมืองเขาใหญ่ขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณนี้ค่ะคือแนวแนวนั้นเลยแบบตื่นตาตื่นใจเหมือนแบบ <laughs> ว่าง่ายๆก็คือเป็นนอกเข้าเมือง ประมาณนี้ค่ะ แต่พอเมื่อแบบได้มาอยู่กับคุณอาได้มาเข้าแบบ ได้เข้ามาอยู่ในกรุงเทพก็รู้สึกว่าอ้าวคือ <laughs> คือมาอยู่ส่วนไหนของกรุงเทพคือตอนนั้นมันคือตอนแบบตอนอยู่สมุทรสาครก็รู้สึกว่าอ๋อเจริญแล้วนะนั่นคือแบบที่สุดแล้วอะไรประมาณนี้คือได้เข้ามาอยู่ในคุณอาคือเห็นตึกเห็นแบบว่าห้างสรรพสินค้าคือเยอะมากเป็นห้างเป็นอะไรคือตอนแรกก็ไม่ค่อยแบบยังไม่ได้แบบได้เดินห้างแบบบ่อยขนาดนี้คือได้เข้ามาอยู่กับคุณอาแล้วคุณอาก็พาไปนู่นพาไปนี่ก็รู้สึกว่า โหรู้สึกแบบอีกอีก feel หนึ่งคือมีแบบอะไรนะเรียกอะไร บี ที เอส ที่แบบเป็นรถไฟฟ้าตอนนั้นยังขึ้นไม่เป็นเลยนะ <laughs> ขึ้นไม่เป็นนั่งไม่เป็นเพราะว่าแบบ ไม่เคยไปไหนคนเดียวพอได้ลองมานั่งแล้วอ๋อแบบโอ้มีรถที่วิ่งอยู่แบบเขาเรียกอะไรวิ่งอยู่แบบบนบนอันอันเขาเรียกอะไร
อากาศ
ท้องฟ้า
นี่ประเทศไทย
เอ้ามีแบบนั้นด้วยอะไรประมาณนี้คือมันเป็นอะไรที่แบบตื่นตาตื่นใจสำหรับเด็กที่แบบไม่เคยไม่เคยออกจากบ้านไปไหนเลยอะสำหรับหนูแล้วแบบตอนที่อยู่ลาวหนูก็ไม่ได้เคยไปเที่ยวแบบไปเที่ยวที่นั่นที่นี่หนูก็ไม่เคยไปนะคะเป็นอะไรที่แบบ โอ้ยแบบตื่นตาตื่นใจมากๆตอนที่ได้มาอยู่ในกรุงเทพแรกๆค่ะ สวยงามแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โหเหมือนในหนังเลยอะไรประมาณ <laughs> เหมือนในหนังเหมือนในเราดูเลยอะไรสวยเหมือนเหมือนแบบนั้นเลยค่ะ
อืม
ค่ะ
ในมุมมองความคิดของเจนนี่อยากให้ประเทศลาวเป็นแบบไหนในอนาคต
ในความคิดของ <laughs> เดี๋ยวคำถาม คำถามแต่ละคำนี่คือแบบโอ้โห อันนี้คำถามของนักข่าวนะคะคุณอานะคะซึ่งเป็นแบบเคยเป็นนักข่าวมาก่อนก็จะแบบ อ่า อันนั้นนิดหน่อยนะคะคำถามนี้ปวดหัวมากเลยค่ะ <laughs> อะไรนะ <laughs> ขอทวนคำถามอีกรอบ
ในมุมมองความคิดของเจนนี่อยากให้ประเทศลาวเป็นแบบไหนในอนาคต
คือในความคิดของหนู คือความคิดของหนูอยากให้ลาวเป็นแบบไหนในอนาคตใช่ไหมคะ คือ เอ่อ อยากให้แบบว่า คือประเทศลาวเราของเรานะคะอันนี้ขอพูดเป็นภาษาลาวได้ไหมคะ
อ่ะได้ค่ะได้
<laughs> อันนี้ขอว่าเป็นภาษาลาวเด้อคือสำหรับคำถามนี้เนาะสำหรับความคิดของเจนเองแหละเนาะสำหรับความคิดของเจนว่าอยากให้ลาวเป็นแนวใดในอนาคตหั้นนะ คือเจนคิดว่าแบบลาวเฮานะผลิตกระแสไฟฟ้าเองเนาะเป็นแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ให้กับเอเชียคือ อ่าบรรดาในประเทศอาเซียนนี่คือประเทศลาวเฮานี่ผลิตกระแสไฟฟ้าได้หลายที่สุดและหนึ่งนะเวลาเจนแบบเห็นยูทูบเบอร์หลายๆท่านที่เพิ่นไปแบบไปถ่ายชีวิตของคนที่แบบอยู่บนอ่าบนแบบซอกหลีกหั้นนะซอกหลีกและห่างไกลความเจริญหั้นนะและเจนนะคิดว่าแบบเขาเจ้ายังบ่ทันได้มีอันไฟฟ้าใช้หั้นนะเขาเจ้ายังบ่มีไฟฟ้าใช้แล้วก็ยังแบบใช้ตะเกียงอยู่หั้นนะแบบแบบอยู่ตามที่แบบเจนคิดว่าเอ่อบ้านเจนที่ เอ่อ อันที่ว่าชนบทแท้ๆหั้นนะก็ยังแบบเขาเจ้ายังชนบทกว่าเจนอีกเจนรู้สึกว่าแบบอยากให้ไฟฟ้าในส่วนนี้นะอยากให้ไฟฟ้าประเทศของตัวเองนี่นะเข้าถึงกลุ่มคนส่วนนี้แน่หั้นนะคือแบบเอออยากให้เขาไปถึงเขาเจ้าแน่ว่าแต่แต่เฮาแต่เจนก็ยังบ่ฮู้ดอกว่ามันแบบว่าคือมันเวลาที่เฮาสิเดินไฟขึ้นไปในหวังที่เขาเจ้าอยู่นะมันยากบ่อิหยังประมาณนี้นะมันยากหรือจังใดที่เพิ่นยังบ่ทันได้เอาเขานะภาครัฐเพิ่นยังบ่ทันได้เอาเขานะเจนเฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะแต่ว่าเจนน่ะอยากจะแบบว่าอยากให้พัฒนาว่าอ่ะอย่างน้อยๆก็อยากให้แบบประเทศลาวของเฮาประชาชนคนลาวของเฮาหั้นนะให้ใช้ไฟฟ้าอย่างทั่วถึงในประเทศให้ใช้แบบให้เขาทุกชนชั้นให้เขาถึงทุกถึงกลุ่มคนทุกๆกลุ่มหั้นนะประมาณนี้เนาะเท่าที่แบบถ้าเจนแบบเว้าผิดอันพลาดประการใดเจนก็ขอโทษขออภัยนำเด้อถ้าแบบว่าผิดพลาดประการใดที่ว่าเออได้เว้าไปหั้นนะอืมสำหรับตัวเจนเองแล้วเจนอยากให้แบบพัฒนาในในในส่วนนี้หั้นนะอยากให้แบบว่าอยากอยากให้ไฟฟ้าเขาถึงกลุ่มคนในส่วนนี้ละให้หลายๆหั้นนะแบบว่าคือประเทศเฮามันก็แบบเออผลิตกระแสไฟฟ้าแหละเนาะก็อยากอยากให้คนลาวนำกันน่ะใช้พลังงานไฟฟ้าในของประเทศตัวเองนี่ให้แบบเต็มที่หั้นนะประมาณนี้โดย <laughs> คำถามต่อไปเลยค่ะ
อ่ะเรื่องที่ทำให้เจนนี่ร้องไห้เสียใจคือ
เรื่องที่ทำให้เจนร้องไห้เสียใจที่สุดใช่ไหมคะเท่าที่แบบชีวิตคือ <laughs> เจนอาจจะเสียน้ำตาเพราะเอ่อครอบครัวนะคะเจนจำแบบว่าคือครอบครัวเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับชีวิตเจนมากเจนคิดว่าอย่างเงี้ยคือไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นพ่อเวลาที่แบบเอ่อเราทะเลาะกันหรือว่าแบบไม่เข้าใจกันอะไรบางส่วนนะคะที่แบบแม่กับลูกมันต้องทะเลาะกันอยู่แล้ว <laughs> เจนก็คิดว่าไม่ใช่ครอบครัวเจนคนเดียวนะคะทุกๆครอบครัวแม่กับลูกมันต้องมีทะเลาะกันอยู่แล้วคือแบบเวลาเอ่อคือเอ่อหนูก็จะคิดแบบหนูใช่ไหมแล้วแม่ก็จะคิดอีกแบบนึงคือเราสองคนมันเป็นอะไรที่แบบอ่ะความคิดไม่เหมือนกันเวลาแม่ที่แบบพูดมาเฮ้ยมันไม่ใช่นะมันไม่ใช่อย่างนี้เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมแล้วหนูก็จะเถียงเถียงเถียงแบบเออไม่ใช่แบบไม่ใช่เถียง <laughs> ไม่ใช่เถียงแค่แบบหนูอธิบายอะค่ะแบบอธิบายแล้วก็เออแม่ก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่หนูอธิบายนึกออกไหมคะมันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่แบบรุนแรงเกิดขึ้นและทำให้เราแบบทะเลาะกันเอ่อรุนแรงเกิดขึ้นและสิ่งที่แบบทำได้ก็คืออ่ะหยุดทะเลาะแล้วก็มานั่งร้องไห้คนเดียวแบบร้องไห้น้ำตาไหลคือแบบเวลาที่ทะเลาะไปแล้วก็จะมาคิดทีหลังว่าแบบมันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วก็น้ำตาไหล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 ออกมาอย่างเงี้ยมันเคยเป็นแบบร้องไห้คนเดียวแบบกดดันตัวเองแบบเฮ้ยมันเราไม่เป็นอย่างนั้นแล้วก็ไปไปอยู่คนเดียวแล้วก็ร้องไห้เป็นร้องไห้หนักมากจะเป็นถ้าทำให้เจนแบบร้องไห้หนักมากที่สุดมีน้ำตาเยอะที่สุดก็จะเป็นครอบครัวนะคะพ่อแม่ทำให้เจนแบบน้ำตาไหลแบบน้ำตาไหลได้ทุกเมื่อใช่ค่ะค่ะ
แล้วถามถึงความสุขของเจนนี่อะคืออะไร
ความสุขของหนูล่ะคะ ความสุขของหนู หนูคิดว่าหนูอยากจะแบบ ให้พ่อแม่มีความสุข ให้ทุกอย่างในสิ่งที่ท่านอยากจะได้ แล้วก็เหมือนความสุขของพ่อแม่ก็เหมือนความสุขของหนู อยากให้แบบครอบครัวสบายอยู่สบาย ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องแบบไม่ต้องหา แบบลำบากอีกแล้วอะนึกออกไหมคะอยากให้แบบครอบครัวมีความสุขอะหนูก็จะมีความสุขไปด้วยอยากให้ครอบครัวรักกันเหมือนแม่แบบได้กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย ประมาณนี้ค่ะ
อืม ถ้าถามตอนนี้อ่ะ ในเอ่อตอนนี้เจนนี่มีเงินใช้ส่วนตัวในบัญชีอยู่เท่าไหร่
โอ้โห <laughs> ไป อ่ะลงลึกแล้วค่ะตอนนี้ลงลึก เงินในบัญชีติดลบค่ะตอนนี้อ่ะตอนนี้ค่ะติดลบเลยค่ะอ่ะคำถามต่อไปเลย
ติดลบนี่หมายความว่ายังไงไม่มีเงินในบัญชีเลยเลยคะ
มีแต่มีแต่ไม่เยอะค่ะมีแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เยอะมาก
หลักอะไร
หลักหลักพันหลักพันค่ะหลักพัน
ร้อยหลักหลักพัน อ๋อหลักพัน
ใช่ค่ะยังไม่ถึงแบบยังไม่ถึงหลักหมื่นนะคะแต่แบบว่าจะถึงหมื่นนะเคยถึงแต่ว่าแต่ว่ายังไม่ถึงหลักแสนหมื่นนะเคยถึงแต่มันก็ลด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 ลงมาไงคะ ใช่ค่ะ <laughs> โอ้โหคำถามจากพี่มอง คำถามจากพี่มองนี่โหมีหมดทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ขอสามคำให้กับคนที่ติดตามในเจนนี่ในช่อง Mok Warunphat
ขอสามคำเหรอคะ สามคำแค่นั้นเหรอพี่มอง
อืม
คือสำหรับหนูแล้วหนูคิดว่าสามคำน่าจะไม่พอ <laughs> สามคำน่าจะแบบไม่เพียงพอเพราะว่าเหมือนเอ่อช่อง Mok Warunphat นะคะตั้งแต่วันแรกที่หนูได้มาทำ YouTube ได้มาอยู่ในช่อง Mok Warunphat หนูก็คิดว่าเอ่อจาก จากผู้ติดตาม สองหมื่น นะคะจนตอนนี้ เจ็ดหมื่น แล้วมันเป็นครอบครัวที่แบบเจนรู้สึกว่าคือทุกคนคือครอบครัวนะคะลุงป้านาอาที่มาคอมเมนต์พี่ๆทุกคนที่ให้กำลังใจเจนในช่อง Mok Warunphat เจนคิดว่าทุกคนคือครอบครัวนะคะเจนไม่ได้เป็นคิดเป็นแบบว่าอ่า อ่า เอฟ ซี ที่แบบเข้ามาให้กำลังใจเจนคิดว่าทุกคนคือครอบครัวให้คำแนะนำเจนในหลายๆเรื่องที่ผ่านมานะคะในบางอย่างเจนอาจจะไม่รู้แบบทุกทุกครั้งที่เจนได้ทำคลิปลงไปพูดผิดบ้างอะไรบ้างต่างๆนานาพูดแบบสับไปสับมาบ้างก็แบบแนะนำเจนมาโดยตลอดเจนก็รู้สึกว่า เออเจนเอาคำนี้มาปรับปรุงใช้ในตัวเองและรู้สึกว่าทุกคนคือ คอมทุกคนคือครอบครัวแล้วก็เจนก็เข้าไปอ่านหลายๆคอมเมนต์เจนรู้สึกว่ารู้สึกดีค่ะและสำหรับสามคำนะคะ <laughs> ที่เจนอยากจะให้คือต้องต้องตอบใช่ไหมคะสามคำเนี้ย
อืมแล้วแล้วอยากให้ตอบถ้าอะไรอยากให้ตอบ
<laughs> ถ้าสามคำก็จะแบบ อ่ะอ่ะอย่างเงี้ยละกันอ่ะสั้นๆรักนะคะทุกคน <laughs> รักนะคะ <laughs> รักนะคะ ไม่มีคำพูดไหนคือเจนอาจจะพูดแบบทุกๆคลิปอยู่แล้วว่าเออ คือที่เข้ามาให้กำลังใจเจน เจนก็จะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้เจน คือทุกๆคลิปที่เจนได้พูดไปเจนก็เอ่อพูดพูดเรื่อยๆอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่าทุกคนคือครอบครัวและก็เป็นกำลังใจให้เจนแบบนี้ตลอดไปนะคะ สำหรับแบบสามคำนี้ก็คือรักนะคะแหละค่ะ
อืม
รักทุกคนนะคะ รักมากๆ
มากๆก็เกินแล้ว
มากๆเลย <laughs> เกินสามคำเลยเห็นไหม
มากๆเกินละ
ใช่ค่ะ